เมื่อวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคมที่ผ่านมานะครับ มีการจัดงานแสดงศิลปวัฒนธรรมของชาวไทยใหญ่ขึ้นที่จังหวัดเชียงใหม่นะครับ งานนี้นอกจากจะเป็นการรวมศิลปินจากรัฐฉานประเทศพม่าแล้ว ก็ยังสอดแทรกความรู้ทางการเมือง เพื่อเป็นข้อมูลในการตัดสินใจต่อการเลือกตั้งในพม่าที่กำลังจะมาถึงครับ ติดตามรายงานจากนักข่าวพลเมืองปกากยอจังหวัดเชียงใหม่ครับ
เสียงเพลงจากเยาวชนกลุ่มนี้ถูกแต่งขึ้นเพื่อขับกล่อมให้ลุงป้าน้าอาที่เป็นชนชาติไทยใหญ่ได้รับฟัง เพื่อร่วมรำลึกถึงบ้านเกิดในรัฐฉานประเทศพม่าที่พวกเขาจากมานาน เป็นเพราะความไม่สงบในพื้นที่ ที่คำว่าสันติภาพอาจยังเข้าไปไม่ถึง งานนี้เป็นการรวมตัวกันของศิลปินที่มีชื่อเสียงจากรัฐฉาน สลับสับเปลี่ยนมาแสดงให้ความบันเทิงกับพี่น้องไทยใหญ่ และช่วงที่สำคัญที่สุดคือการเปิดวิดีโอล้อเลียนการเมืองด้วยการ์ตูนแอนิเมชันที่จัดสร้างโดยการ์ตูนิสต์ชาวไทยใหญ่ อย่างฮันเล เขาเลือกที่จะถ่ายทอดความหมายผ่านการ์ตูน เพื่อให้เกิดความรู้กับพลเมืองไทยใหญ่ต่อการเลือกตั้งที่จะมาถึง
และให้ คนใต้ในให้ กำพาขึ้นให้ขึ้นกำปะกำบาไทยไทยใหญ่เขาชาวมาดีในเมืองไทยมันก็เหมือนเสียงใน อะไรหาเส้นตั้งใหม่นะเส้นตั้งใหม่เลยยาวก็ไล่มาเฮ็ด การงานไล่บนเสียงคนไปออกเมืองให้แล ดิโมคราซีของไต้ในไต้เขากูกำนำในไต้เขา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์อันนี้ ความนั้นเรา เอ่อไต้เขาในหลุเลเพียนแทง เขาก็ให้ไทย ช่วยบรรเทาใจบรรเทา ต่ออายุเขาสี่สิบห้าเนี่ยเข้าไปไล่มาประชาธิปไตยก็ แค่ในได้อยู่มาไต่เสาอำนาจ ตาสีว่า
ทุกๆกิจกรรมที่นำมาแสดงในงานนี้ ไม่ว่าจะเป็นการร้องเพลงของเยาวชน หรือการเล่นดนตรีจากศิลปิน ล้วนมีความหมายและสอดแทรกความรู้ทางการเมือง เพื่อเป็นข้อมูลให้ความรู้เท่าทันในการเลือกตั้ง
ก็ งานวันนี้นะคะอยากจะให้รณรงค์ให้หลายคนโดยเฉพาะพี่น้อง คนไทยใหญ่ในรัฐฉานแล้วก็ในพม่าเนี่ยเข้าใจ เกี่ยวกับการเลือกตั้งแล้วอยากจะ รณรงค์ด้วยว่าถึงแม้มีการเลือกตั้งในพม่าเนี่ยชีวิตความเป็นอยู่ของประชาชนปัญหาต่างๆที่ชาวบ้านได้รับแล้วก็เผชิญอยู่ทุกวันนี้จะมีการเปลี่ยนแปลงหรือเปล่า แล้วก็ให้ข้อมูลกับชาวบ้านนะคะข้างในเพื่อที่เขาจะได้ตัดสินใจแล้วก็ลุกขึ้นมา ทำอะไรสักอย่างเพื่อที่จะ ทำให้สิ่งที่ มันเป็นอยู่ทุกวันนี้ดีขึ้น
ผมเป็นชนเผ่าปกยอที่มีความคุ้นเคยกับพี่น้องไทยใหญ่ และรับรู้ได้ถึงความหวังของพวกเขาต่อการเปลี่ยนแปลงหลังการเลือกตั้งในพม่า แต่ความเปลี่ยนแปลงที่ว่านั้นจะได้มาซึ่งสิ่งที่พวกเขาต้องการหรือไม่ ประชาคมโลกก็คงจะได้เห็นไปพร้อมๆกับพวกเรา นักข่าวพลเมืองปกยจังหวัดเชียงใหม่รายงาน